อ่ะ มากันเยอะอย่างนี้นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะครับคุณปราชญ์ชัยคำครับผู้สื่อข่าวอาวุโสนะครับคร่ำวอดในวงการวอลเลย์บอลมายาวนานเป็นอย่างมากทีเดียวครับวันนี้ก็ให้เกียรตินะครับมาร่วมพูดคุยกับบรรดานักกีฬาวอลเลย์บอลด้วยนะครับสวัสดีครับคุณปราชญ์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ต้องเรียกว่าไม่อาวุโสที่คุณวีระ <laughs> ยังเด็กๆอยู่
อ๋อยังเด็กๆอยู่นะครับ
แนะนำท่านท่านท่านผู้ใหญ่ของเรา
ครับวันนี้นะครับคุณสมชัยสุทธิกุลพานิชครับอุปนายกฝ่ายประชาสัมพันธ์สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับให้เกียรติกับทางรายการของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
และที่นั่งข้างๆคงไม่ต้องแนะนำแล้วนะฮะน้องกิฟต์นะครับกัปตันทีมนะครับวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกฉายาไปด้วยกิฟ Google
โอ้โหครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมให้แต่ละท่านแนะนำตัวสั้นๆกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเวลาของเราเนี่ยหนึ่งชั่วโมงอยากจะให้คุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังได้ส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับได้พูดคุยได้สอบถามเรียกว่าเป็นกันเองกันนะครับคุณบูมครับครับอ่ะเดี๋ยวจะเริ่มต้นที่ใครเอ่ยนะครับ
อ่าไปข้างหลังไม่ลอยไม่ลอยอยู่ใครครับมาไปเลยอ่าจากข้างหลังซ้ายมือเลยอ่า
ครับ
ปิยนุชแป้นน้อยค่ะ
ครับ
ชื่อแป้นค่ะลิเบโรค่ะ
น้องแป้นนะครับลิเบโรนะครับมาทางขวาครับ
วณิชยาหลวงทองหลางชื่อแป้งค่ะ
ชื่อแป้งนะคนนี้แป้งนะแป้งแป้งกับแป้นนะครับ
ท่านที่สามครับ
วรรณาบัวแก้วค่ะนาค่ะ
นะนี่เป็นนักพนักงานดีเด่นของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเมื่อสักสองสามวันที่ผ่านมา
ค่ะกมลพรสุขมากค่ะยุ้ยค่ะ
น้องยุ้ยนะครับ
กมลพรสุขมาก
อำพรยาผาค่ะแจ็คค่ะ
ครับผมแจ็คฮะถัดไปครับ
ถาประภัยพันธ์เชศรีบะหมี่ค่ะ
โอ้น้องบะหมี่นะฮะครับ
ปลื้มจิตถินขาวค่ะน้องค่ะ
ครับน้องหน่องนะฮะครับ
นุสลาต้อมคำค่ะนุชค่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็คนสุดท้ายคุณ
มาริกากันทองค่ะปูค่ะ
โอเคฮะนี่ก็มาทั้งหมดเลยสำหรับวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทย
มีอีกสองคนที่ไม่มานะเขาส่งมาเนี่ยเป็นฮอตไลน์เลยนะคุณวีระ
ครับ
คุณออนน้องออนออนุมา
ครับ
ออนุมาสุดที่รัก
สิทธิรัก สุดที่รักไหนล่ะฮะ
คือเขาไปนะไปต่างประเทศเขาจะเรียกสุดที่รัก
อ้าวจริงอ่ะ
จริง
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่านามสกุลเขาสุดที่รัก
เอส ยู ดี
สุดที่รักแต่ว่าเขาจะเรียกสุดที่รัก
อ๋อเหรอ
นี่
โอ้โห ถือว่าความรู้ใหม่นะ
นะแล้วก็แนนแนนนะไม่มาวันนี้แนนอุทัยวันแก่นสิงห์เพราะว่าติดภารกิจที่ต้องทำรายงานอย่างรีบด่วนบอกว่าฝากขอโทษพี่บุ้งพี่วีระมาด้วยนะแล้วก็ฝากขอโทษแฟนๆวอลเลย์บอลที่ไม่ได้มาแต่ว่าครั้งต่อไปนะครับจะเอามาออกรายการที่ เอส เอ็ม ที วี ให้ได้
โอ้โห
กำลังเร่งทำรายงานอยู่ตอนนี้เร่งทำรายงานเนี่ย Facebook มาแล้ว
ครับ นี่เป็นคำถามจากแฟนเพจใช่ไหม
เยอะเยอะเยอะนะ
ครับมากันเยอะเลยทีเดียว
คือบอกกับทางคุณบุ้งไว้นะครับก็มีหลายๆท่านส่งคำถามเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทาง เอส เอ็ม เอส นะครับพิมพ์ทีวีเป็นวรรคส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ ใน Facebook ของ Thailand Volleyball นะครับก็ไปตั้งนะครับกระทู้บอกว่าที่ไม่ได้มาเนี่ยมีหลายท่านนะที่บอกว่าแฟนๆที่อยู่ไกลจากลาดพร้าว สี่สิบแปด นะครับ
ครับ
ติดประชุมไม่ได้มาไม่ได้มาที่นี่นะมีแฟนๆมาเยอะทีเดียวนะที่นี่ก็ส่งคำถามเข้ามาเนี่ย
ครับ
ร่วมร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้ถ้าเกิดรวมกับ เอส เอ็ม เอส เนี่ยร้อยกว่าแล้ว
ตอบไหวไหมนี่ร้อยข้อความนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามคัดเลือกนะ
ใช่ใช่เลยครับผม
ครับข้อความไหนที่โดนใจเดี๋ยวมีของรางวัลให้ด้วยครับเป็นวอลเลย์บอล
ลูกวอลเลย์
ลูกวอลเลย์นะครับ
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตถือนะ
มีลายเซ็นด้วย
ลูกวอลเลย์บอลนะคุณวิระนะก็เป็นรุ่นฮอตฮิตเลยนะจากการสปอร์ตเนี่ยก็มีลายเซ็นของน้องทุกคนนะครับอยู่ที่นี่เดี๋ยวยังไงให้คุณสมชัยเซ็นด้วยได้ไหมหลังจากนั้น
ได้ครับครับ
ยินดีครับยินดี
ครับก่อนที่เราจะไปคุยกับนักวอลเลย์บอลสาวไทยก็ต้องคุยกับคุณสมชัยนะครับสุทธิกุลพานิชนะครับอุปนายกฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก่อนนะครับเป็นไงบ้างผลงานของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยที่ผ่านมาครับ
โอ้ต้องบอกว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทั้งตัวกังปรีก็ดี
ครับ
แชมป์ที่ไต้หวันก็ดีเนี่ยผลงานของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยไม่ธรรมดา
ครับ
นะครับเป็นเป็นทีมที่มันมันทำให้คนไทยตื่นเต้นนะครับมีความสุขในการชมการแข่งขันผมว่าฝีมือของนักกีฬาทุกคนเนี่ยผมว่าประเทศอื่นมองข้ามไม่ได้นะครับยิ่งเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ซีเกมที่
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียเนี่ยทีมหญิงเราก็เป็นแชมป์
ครับ
ในครั้งที่แล้วทีมชายของเราก็เป็นรองแชมป์ครั้งที่แล้วดังนั้นผมคิดว่าปีนี้ซีเกมเนี่ยกระพริบตาไม่ได้โดยเฉพาะยิ่งการถ่ายทอดวอลเลย์บอลนี่เป็นเป็นของอะไรที่ผมเชื่อว่าแฟนบอลวอลเลย์บอลไทยเนี่ยคงคงตั้งตาคอย
ครับครับนั่นคือความพอใจสำหรับวอลเลย์บอลหญิงนะครับแล้ววอลเลย์บอลทีมชายนะครับ
ก็ผลงานเขาดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับก็อย่างที่ว่าแหละครับว่าซีเกมคราวนี้เนี่ยวอลเลย์บอลทั้งชายทั้งหญิงเนี่ย
ครับ
เป็นสิ่งที่เราพลาดไม่ได้นะครับมันมันมันเป็นเกมกีฬาที่ร้อนแรงแล้วก็ใครหัวใจไม่ดีไม่ควรดู
มันลุ้นขนาดนั้นเลย
ต้องต้องต้องว่าว่าขนาดนั้นนะเพราะว่าคราวที่แล้วที่แข่งแข่งกันมาเนี่ยผมเองเวลาเปิดดูการถ่ายทอดเนี่ย
ครับ
ต้องสลับช่องดู
ครับ
ครับ
แป๊บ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 มาแล้วโดยเฉพาะยิ่งคราวที่แข่งกันมาคราวหลังๆเนี่ยนะครับ
ครับ
เเราไม่ได้ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ชนะเลิศแต่ผลงานที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้แพ้ขาด
ครับ
ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสามมันผลัดกันลุกผลัดกันชนะเนี่ย
ครับ
คือต้องมองว่ามันเป็น ช่วงจังหวะโอกาสของเขาอาจจะ จังหวะอาจจะดีกว่าเราหน่อยหนึ่งดังนั้น ผมถือว่าฝีมือวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยไม่ธรรมดา
ครับ
ใคร
นับรวมกันได้ว่านับรวมกันแล้วแพ้ประมาณสองคะแนนใช่ไหมกัปตันทีมคิดรวมแล้วสองคะแนนเท่านั้นเอง ยังไม่เคยมีใครถามนะครับคุณชัยที่ถามบอกว่าตอนนั้นวันนี้น้องออนไม่มาใช่ไหมถามว่าตอนนั้นเนี่ยคือหลายท่านท่านผู้ชมที่ตามอยู่นะครับทุกคนก็ต้องคิดต้องตีให้ลงในจังหวะนั้นทุกคนก็คิดว่าลงนะแต่ตอนนั้น ถามแทนคุณวีระนะกิ๊บคิดว่า วันนั้น นะครับจังหวะนั้นจังหวะที่ที่ออนขึ้นตีนะครับจังหวะนั้นเหมือน match point ของเรานะครับ คิดในใจว่าไง
ก็คิดว่าชนะแล้วอะค่ะ
ครับ
คือดูจากบอลที่ปลื้มจิตเสิร์ฟอะค่ะก็คือลูกเสิร์ฟเสิร์ฟค่อนข้างที่จะดีมากแล้วก็ตอนนั้นด้วยตัวเองอยู่ด้านหลังอะค่ะมันก็จะเห็นชัดว่าบอลล้นมาแล้วก็คืออยู่ในตำแหน่งที่ออนุมายืนพอดีแล้วปกติออนุมาจะไม่เคยพลาดลูกอย่างนี้เลยไงคะ
ครับ
ก็คิดว่าชนะแน่แต่พอตีออกไปก็ หัวใจตกวูบ <laughs> ไม่ค่ะก็คือก็เข้าใจน้องคือ จังหวะนั้นทุกคนจะแบบตั้งใจมากไงคะแต่มันผิดจังหวะไปนิดนึงอะค่ะแต่ก็ไม่ไม่ได้โกรธกันค่ะก็ก็คิดไว้ว่าเราฝีมือสู้ได้แต่เพียงแค่ดวงเราไม่ดีเพราะปกติออนุมาไม่เคยพลาดไงคะลูกอย่างนี้ ค่ะก็ก็คิดแล้วว่าเออวันนี้ดวงไม่ใช่ของเราอย่างเงี้ย
ครับครับ
ต่อเนื่องนิดนึงแล้วกันนะครับแมตช์ที่เจอเกาหลีใต้มีถามมาบอกว่าในตอนที่ก่อนชิงที่สามกับเกาหลีนะครับตอน warm up เนี่ยพี่หน่องแอบไปคุยอะไรกับคิมเหมือนจะอะไรนิดหน่อย ตรงนี้
หมายเลขสิบใช่ไหม
คิมอะไรนะคิมยุนคิมยุนคุงเหรอ
คิมยองคอง
คิมยอง
คิมยองคองเนี่ยเขาบอกตบหกสิบสี่ครั้งนี้ได้คะแนนถึงสามสิบเจ็ดคะแนนเลยนะ
ปกโดยปกติแล้วก็จะสนิทกันนะคะคืออยู่ห้องก็จะมาเล่นที่ห้องด้วยกันอะไรเงี้ยเจอกันก็จะทักกันแล้วก่อนแข่งคือทีมเขาก็ไปวอร์มอยู่ตรงนู้นแต่ว่าเขาก็มาวอร์มเล่นกับทีมเราส่วนออนุมาก็ออนุมาสลับกันค่ะออนุมาไปเล่นกับทีมเขาใช่ค่ะก็เหมือนหยอกกันเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถามต่อคือหยอกกันเนี่ยใช้ภาษาอะไรในการหยอกคือคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเนี่ยตั้งคำถาม
ภาษาอะไร
ภาษาอังกฤษค่ะภาษาอังกฤษ
เกาหลี
ภาษาอะไรครับ
ภาษาอังกฤษค่ะภาษาไทยด้วยภาษาเกาหลีด้วยค่ะมั่ว
พูดพูดภาษาเกาหลีเป็นด้วย
ไม่เขาพูดเกาหลีหน่องพูดไทยรู้เรื่องกัน
ผมว่าภาษามือมากกว่า ไม่น่าใช่นะ
ส่วนใหญ่ภาษาอังกฤษ
เมื่อกี้คุณบุ้งถามมายังบอกว่าเอ๊ะแอบจูจุ๊บอะไรกันหรือเปล่า
มีแอบจูจีด้วยนะครับ
อยากรู้แล้ว
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เป็นเพื่อนกันค่ะ
เพื่อนกันนะครับ
ก็หยอกล้อกันเล่นปกติ
เพราะว่าภาพที่ออกจากทางสื่อนี่ก็ค่อนข้างสนิทสนมกันพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ
เพื่อนซีเพื่อนซีครับแต่ว่าเพื่อนซีนี่โหตบแรงมากนะฮะตบทีนี่ครับแทบจะทะลุเลยอ่ะ
ก็มีคำถามมาอีกบอกว่าเวลาตบลูกวอลเลย์เนี่ย
ครับ
เคยถามว่านักวอลเลย์สาวไทยเราเนี่ยตบแล้วเคยไปโดนคนบาดเจ็บบ้างหรือเปล่า
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นมีถามมา
เอส เอ็ม เอส จากไหนเนี่ย
จากในนี้ครับ
เหรอฮะเอาแล้วคุณผู้ชมครับ
คือส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการซ้อมมากกว่าค่ะ
ครับ
อย่างพี่วรรณาเนี่ยจะโดนทุกวันค่ะ
ครับ
จะโดนทุกวันเลยเพราะว่าเขาเป็นตัวรับไงคะ
ครับ
ตัวตีก็จะตบอัดเขาเขาก็ต้องฝึกรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะโดนทุกวันเป็นยังไงบ้างคะวรรณา
บาดเจ็บไหม
นี่
เจ็บค่ะ
ไม่แต่ว่านักวอลเลย์บอลเนี่ยปกติธรรมดาซ้อมมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แล้วฮะตกไปอัดผู้ชมเนี่ยบ่อยไหม
อัดผู้ชมเหรอคะ ก็ถามตัวตีนะคะ หนูรับ
คนเดียว
คือคุณละคือปกตินอกจากท่านผู้ชมใช่ไหมครับก็ยังมีนักข่าวมีช่างภาพนะที่ยังเกือบโดนนะโดนกล้องกระจายเลยนะ
ครับ โอ้ฮะ ครับ ครับ
ในศึกโลกกลางปีผมก็เกือบโดนเหมือนกัน
นะเพราะว่าในขณะที่ที่ถ่ายภาพนะเราก็จ้องอยู่ที่โฟกัสไปที่ตะข่าย
ครับ
แต่บางครั้งนี่ลูกมาเร็วมากนะครับ
อืม
ก็ราคาแพงนะกล้องนะ
ครับ
ต้องระวัง
มีมีคำถามที่ไปถามคุณบุ้งอะนะที่มีคนถามมาว่าเรื่องคิมเนี่ยคิมอะไรแล้วมีมีญาติมาด้วยนะคิมคันหูอ่ะ
คิมคันหู
อ่ามีมีมีตกลงตกลงเป็นใครเนี่ยเออ
เข้าไปดูคลิปอะไรกันหรือเปล่าในคันหูเนี่ย
น้องน้องแป้นน้องแป้นอ่ะน้องแป้นน้องแป้นอ่ะเป็น
ทำไมฮะ
เหมือนกันเป็นยังไงสนิทกันหรือยังไงเป็นคิมอ่าตอบตอบหน่อยตอบหน่อยมีคนถามมา
ไม่ค่ะ
ไม่
แต่ว่าแอบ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 ปลื้มเบอร์สิบ
แอบปลื้ม
พี่คิม
เบอร์สิบ
โอ้ครับครับ
คิมแต่ฉายาได้มายังไงครับมาต่อเลย
พี่หน่อง
พี่หน่องอ่ะน้องเป็นคนตั้งเองอ่านี่ก็แซวอัพกันเล่นๆนะอ่าคุณวีระต่อ
ครับนี่มีคำถามพูดถึงส่วนสูงนิดนึงใครที่สูงน้อยที่สุดในทีมครับอ่า
สูงน้อยที่สุด
มีคำถามมาว่านักกีฬาที่สูงน้อยที่สุดนะครับแต่ว่ากระโดดได้สูงมาก
ครับ
เขาอยากรู้เทคนิคการซ้อมนิดหนึ่งฮะว่าทำยังไงอ่า
ก็ตอนเช้าก็มีวิ่งไงค่ะ
บะหมี่
ครับ
วิ่ง
วิ่งก็เล่นเวทเสริมความแข็งแรงค่ะ
เหรอฮะครับสปริงข้อเท้ายังไงฮะ
มันมี
กระโดดบ่อย
<laughs> มันมีมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เหรอฮะ
เป็นคนโดดสูงแต่ไหนแต่ไร
ยังไม่ยังไม่บอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าบะหมี่เนี่ยก็สูงเท่าไหร่คุณวีระถาม
สูงเท่าไหร่ฮะ
ร้อยหกสิบแปดค่ะ
ร้อยหกสิบแปด
ร้อยหกสิบแปด
แต่กระโดดสูงมากเลยนะเออถ้าเรามีภาพที่เราอยากให้ชมกันนะกระโดดสูงจริงๆนะ
ใช่ใช่
สปริงข้อเท้าดีมาก
อันนี้โดยตำแหน่งแล้วเล่นตัวรับอิสระ
ครับ
ไม่
ใช่ไหมนะครับ
เป็นตัวตีเลยนะๆเป็นตัวตีเลยตัวรับอิสระเรามีอยู่สองคน
ตัวรับเฉย ครับ
ครับ
อืม
จากคนที่ตัวเล็กสุด
ฮะ
คนที่ตัวสูงสุดก็มี
ครับ
ครับก็มีถามมาว่าอุทัยวรรณแก่นศรี
วันนี้ไม่ได้มาด้วย
ไม่ได้มา
ไม่ได้มา
คนที่ตัวสูงเนี่ยเขาบอกว่าได้เปรียบหรือเปล่าแต่จริงๆอ่ะได้เปรียบอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
อ่าเพียงแต่ว่าการตบเนี่ยเทคนิคต่างๆที่หลายคนถามมา
อืม
ก็เดี๋ยวไว้ค่อยคุยทีนึงแต่ว่าที่สำคัญก็คือเดี๋ยวให้กัปตันตอบดีกว่าว่าส่วนสูงมันมีผลต่อการเล่นมากน้อยขนาดไหน